จะมีข้อดีก็คือ 1 ก็คือแผลเล็กฟื้นตัวไว
หมอเองเขาก็ดีใจอะไรเขาโอ้โหผ่าแล้วไม่มีอาการเลย
ครับอาการของโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับก็จะมีลักษณะของปวดตั้งแต่ตรงบริเวณหลังหรือสะโพกนะครับแล้วก็วิ่งร้าวลงขาอาจจะมีชามีอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับในกรณีที่รุนแรงอาจจะถึงขั้นใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้นะครับเดินยากนะครับต้องนอนต้องอะไรไปตลอดกินยาแก้ปวดบางครั้งก็ดีขึ้นบางครั้งก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีขึ้น
ผมชื่อนายพรชัยสินธนาวันนะครับ ปีนี้ก็6รอบอายุ 72 ตอนนี้ 72 ปีก็อีกไม่ถึงเดือนนะฮะเลย 72 ไปแล้ว อาชีพที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การขายการตลาด คืออาชีพนี้มันจะต้องออกไปเดินทางตลอดเวลา คืออาชีพนี้มันก็จะอยู่เนี่ยอยู่บนรถบ้างเดินทางบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะสะสมมานานนะครับพออายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็อาจจะมีอาการแบบปวดเมื่อย ก็เหมือนกับแต่แรกเราก็นึกว่าเป็นปวดเมื่อยธรรมดา นะก็หาหมอนวดบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างอะไรพวกนี้ก็ ไม่คาดว่ามันจะเป็นหนักนะครับพอหลังจากนั้นมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น ไม่หายสักทีหนึ่งแล้วก็จะเริ่มปวดร้าวลงขา จนสุดท้าย มันชาไปหมดถือว่าไม่ความรู้สึกเกือบจะไม่หมดความรู้สึกแล้วคือลุกไม่ได้เดินไม่ได้นอนก็ยังไม่ลำบากต้องสุดท้ายก็ต้องมาหาหมอ ทางด้านกระดูกนะครับ ก็ติดต่อหมออะไรที่ก็มีโรงพยาบาลธนบุรีนี่ก็เป็น จุดหนึ่งที่ว่าถ้าเร่งด่วนจริงๆผมต้องมาที่นี่ ก็เลยตัดสินใจมาที่ธนบุรีตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักคุณหมอศิรวิทย์ก็โทรมาที่โรงพยาบาลธนบุรีก่อน นะทางโอเปอเรเตอร์รับสายเขาก็บอกถามอาการไปอย่างนี้เขาก็นัดหมอให้บอกมีหมอด้านนี้หลายหลายท่าน บอกคนไหนก็ได้ที่เก่งๆเรื่องให้ผมบอกผมไม่ไหวแล้วจะมาแล้ว เขาก็แนะนำหมอศิรวิทย์ก็นัดวันนี้พรุ่งนี้ก็มาเลย
สาเหตุของโรคนี้นะครับก็คือเกิดจากว่ามันมีลักษณะของตัวเยื่อหุ้มนะครับหมอนรองกระดูกที่มันมีการปริหรือว่ามีการฉีกขาดทำให้มันมีตัวเนื้อของหมอนรองกระดูกที่เป็นวุ้นที่เป็นอะไรอยู่ด้านในเนี้ยเคลื่อนออกมาในบางกรณีโชคไม่ดีนะครับมันก็ไปกดทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดนะครับวิ่งร้าวลงขาอย่างที่บอกนะครับ
คุณหมอแกก็ดีมากแกดูเสร็จแล้วก็เข้า MRI เสร็จ สรุปแล้วก็คือต้องผ่าตัด ผมก็ยินดีก็คือเราเชื่อใจ ทั้งด้านโรงพยาบาลด้วย คุณหมอด้วยแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยเขาบอกผ่าตัดเลยต้องผ่าตัดพร้อมไหมผมก็พร้อมเลยผ่าได้เลย เพราะว่าโรคนี้อาการขนาดนี้ถ้าไม่ผ่าผมก็นึกในใจแล้วสงสัยมัน ไม่น่าจะหายนะเราก็ต้องตัดสินใจ ผมก็ตัดสินใจเองอะไรเองทุกอย่างนะครับไม่มีใครมาบงการอะไรทั้งนั้นนะ คือเราก็ยินดีขอให้หาย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หมอบอก ค่าใช้จ่ายอาจจะประมาณนี้ประมาณนี้ผมบอกไม่เป็นไรหรอก ขอให้หายเถอะตอนนี้แล้วจริงๆหมอหนุ่มเนี่ยเราก็เชื่อใจแล้วก็เขาก็บอกแล้วเราก็โอเคยินดีจัดการเลยบอกไม่มีปัญหา ผมพร้อมเสมอเขาก็จัดการเลยให้แอดมิดรุ่งขึ้นก็ผ่าเลยไง
ในเรื่องของการรักษาของโรคนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็เริ่มจากการกินยานะครับหรือว่าการทำกายภาพบำบัดแต่ว่าในกรณีที่ไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่ามีอาการชาอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับรบกวนชีวิตประจำวันค่อนข้างมากอาจจะจำเป็นต้องมีการผ่าตัดนะครับสำหรับในปัจจุบันนะครับการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาหมอนรองกระดูกออกนะครับก็จะเป็นการผ่าตัดผ่านกล้อง endoscope ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเราจะเปิดแผลประมาณ1เซนติเมตรนะครับแล้วก็สอดตัว กล้องเข้าไป ให้อยู่กับตรงบริเวณจุดที่เราจะทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้อการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อข้างเคียง มีการเอากระดูกที่เอาออกไปเนี่ยน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะมีข้อดีก็คือ1ก็คือแผลเล็กฟื้นตัวไวนะครับเจ็บแผลหลังผ่าตัดน้อยนะครับกลับบ้านได้เร็วกลับไปใช้ชีวิตประจำวันหรือกลับไปทำงานได้เร็วขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจากผลการศึกษานะครับก็ค้นพบว่าการผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope เนี้ยมีโอกาสในการติดเชื้อหลังผ่าตัดที่น้อยที่สุดนะครับ
ผ่าตัดแบบสองกล้องก็คือแผลเล็กนิดเดียวไม่มีอะไร เราก็โอเคถึงไปห้องผ่าตัดอะไรเราก็ไม่ คือเราไม่กังวลอ่ะ แล้วก็นอนสบายๆ ไปหาหมอหมอก็แค่ให้ดมยาแล้วก็คุยๆบางทีแล้วก็รู้เรื่องตื่นขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวแล้วมากินข้าวได้ต่อ กินได้ปกติไม่มีอะไร คือมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะคือ ก็ หมอเองเขาก็ดีใจอะไรเขาโอ้โหผ่าแล้วไม่มีอาการอะไร หมอเข้ามาดูเขาบอกจะให้กลับรุ่งขึ้นเลย กลับได้ถ้าจะกลับผมบอกไม่เอาอยู่อีกคืนดีกว่าดูอาการสบายๆตอนนั้นก็ขี้เกียจก็อยากจะนอนพักด้วยแต่ก่อนสมัยก่อนนี่คนกลัวเรื่องผ่าตัดนะ วันนี้ผ่าตัดโอ้โหมันมีแผลที่ยาวเป็นคืบเป็นฟุต แต่เดี๋ยวนี้บางทีผมยังมองหาแผลผมไม่เจอเลย จริงๆเพราะอยู่ข้างหลังด้วยผมมองไม่เห็น <laughs> นะอย่าไปกลัว ถ้าเป็นแล้วสุดท้ายต้องผ่าก็คือผ่าไม่เป็นไร นะเราต้องเชื่อใจหมอ
ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับก็เป็น หมอนรองกระดูกนะครับเคลื่อนที่ตรงปล้องที่ L4 ต่อ L5 ออกเยื้องไปทางด้านขวานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการกดทับเส้นประสาทนะครับทำให้มีอาการปวดค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้ป่วยเองเนี่ยกินยามาแล้วนะครับไปนวดไปทำกายภาพมาบ้างนะครับอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดหลังจากผ่าตัดนะครับอาการที่เคยมีปวดนะครับร้าวลงสะโพกข้างขวานะครับชาลงมาเนี่ยก็คือดีขึ้นเลยนะครับสามารถที่จะลุกยืนนะครับเดินเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ภายใน 1-2 วันนะครับหลังจากการผ่าตัดกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการยกของหนักในเรื่องของการไปใช้หลังผิดท่านะครับอาจจะต้องระมัดระวังก่อนนะครับ
หลังผ่าตัดเนี่ย1 เดือน3 เดือนเขาก็จะมาดูอาการว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกอย่างดีหมด แต่หมอเขาก็ดีนะมาดูอาการเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร เขาก็ไม่ได้คิดจุกคิดจิกกันมาถึงว่าไม่ใช่นัดหมอหาหมอหมอคิดตังค์อีกก็ไม่ใช่กัน คุ้มค่าที่ได้มารักษานะก็หาย ก็ทุกวันนี้ผมก็ปกติดีพอหลังผ่าตัดไม่กี่ผมก็ใช้ชีวิตปกติ นะครับก็ท่องเที่ยวหรือไปทำอะไรตามที่ตามภาษาคน เกษียณคนแก่นะฮะคือเรายังมีแรงไปได้เราก็ไปนะครับตอนนี้หายแล้วก็เดินเที่ยวยังคิดว่าจะเที่ยวได้หลายสิบปี
สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับหรือว่าการผ่าตัดแบบส่องกล้อง Endoscope นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับหรือว่าสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นี้ได้เลยนะครับผมทางเรายินดีที่จะช่วยตอบให้นะครับ